ไปดูเรื่องกสทช.บ้าง
ม ๆ
จะช่วยประชาชนไม่ถูกหลอกลวงจาก เอส เอ็ม เอส หลอกตังพนันออนไลน์ครับ
มาตลอด ๆ นะคะ ก็ถูกร้องเรียนกันไปจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ให้จัดการเรื่องนี้สักที ไอ้ เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรศัพท์รบกวนเนี่ยนะคะ ซึ่งคือถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กำลังระบาดหนักตอนนี้เลย ก็มีการ เอ่อ ทาง ทาง มพบ. เนี่ยนะคะ เรียกร้องให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช. นะคะ ตรวจสอบ แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
อืม
กับพวกเครือข่ายที่ปล่อยข้อมูลพวกนี้ โดยล่าสุดค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะคะ รักษาการแทนเลขาธิการ กสทช. ก็เปิดเผยบอกว่า ตอนนี้คือได้เชิญโอเปอเรเตอร์ทุกรายนะคะ เอ ไอ เอส True Move ดี แท็ก เอ็น ที แล้วก็ เอ่อ สาม สาม บี บี ทรี บี บี เนี่ยนะคะ ก็คือร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์มาแก้ไขปัญหาเรื่องของ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงละนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะให้โอเปอเรเตอร์ทุกรายนะคะ ทำการบล็อก เอส เอ็ม เอส ที่มีเนื้อหาชัดเจนว่าหลอกลวงนะคะ พร้อมกับให้มีมาตรการเพิ่มเติมระหว่างโอเปอเรเตอร์ด้วยกันเองด้วย
อืม
ก็คือว่าแชร์ข้อมูลกันว่าโอเค อันไหนหลอกลวงปุ๊บนะ ต่อให้ข้ามค่ายอย่างเงี้ยค่ะ ข้ามโอเปอเรเตอร์ก็ต้องแชร์กัน ส่วน
อืม
ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการนะคะ ที่ให้บริการขายต่อ เอส เอ็ม เอส เนี่ยกับผู้ที่ให้บริการด้านเนื้อหา อันนี้หากทาง กสทช.ได้รับแจ้งนะคะ จากโอเปอเรเตอร์ว่าบริษัทเหล่านี้เป็นผู้ส่ง เอส เอ็ม เอส ที่มีลักษณะเนื้อหาหลอกลวงเนี่ย ก็จะมีการไปตรวจสอบแล้วก็พิจารณาลงโทษนะคะ
อืม
มีตั้งแต่เตือนปรับพักใช้ใบอนุญาตกับบริษัทเหล่านั้น โทษสูงสุดเลยก็คือการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการนะคะ แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ของบริษัทคู่กันไป อืม
อ่า ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างแรงนะครับ เพื่อให้โอเปอเรเตอร์เนี่ยหันมาร่วมมือกัน
ค่ะ
เพราะเดิมเนี่ยมันมีการบล็อกอยู่แล้วล่ะ บล็อกทุกวันน่ะ แต่ต่างคนต่างบล็อกไง
ค่ะ
ทีนี้พอสมมุติ
อืม
ดีแทค บล็อก True บล็อก แต่ เอ ไอ เอส ไม่ได้บล็อกเงี้ย ไอ้คนที่ส่งพวกนี้มันก็อ้อมไง
ใช่
มันก็อ้อม เพราะส่งทีมันส่งเป็น เป็นหลายล้านข้อความ ไม่ใช่แค่ล้านเดียวด้วยนะ
ค่ะ
บางทีส่งเป็นร้อยล้านนะ
อืม
เพราะว่าจะเหวี่ยงแหใช่ไหม แล้วถ้าขอเพียงแค่หนึ่งหรือคนจำนวนหยิบมือเดียวติดกับเขาก็ได้ตังค์อยู่ดีนะ
ค่ะ
เพราะไม่ได้มีต้นทุนอะไร
อืม
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า iMessage ด้วยของ Apple เนี่ยต้องมาให้ความร่วมมือกับ
อืม
กสทช.ด้วย แต่เรื่องนี้คุณไตรรัตน์เขาเสริมแบบนี้ หลังจากนี้สำนักงาน กสทช.จะนำข้อมูลเกี่ยวกับ เอส เอ็ม เอส หลอกลวง ไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งเนื้อหา เอส เอ็ม เอส นะ ตัวอย่างข้อความหลอกลวง เว็บพนันออนไลน์ สินเชื่อออนไลน์ เนื้อหาที่มีลักษณะลามกอนาจารนะ
อืม
เผยแพร่บนเว็บไซต์ของสำนักงาน กสทช.เลย เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็เข้าไปดูได้เรื่อยๆ ให้ประชาชนมาตรวจสอบว่า เอ๊ะ ไอ้ที่ฉันได้เนี่ยจริงไหม มาดูชื่อผู้ส่งกันได้ว่าอยู่ในประเภทข้อความน่าสงสัย หรือเปล่านะ ประชาชนจะได้ไม่ถูกหลอกลวงนะครับ จาก SMS ลักษณะนี้นะครับ เอาจริงๆ ไอ้มาเก๊าซิตี้คาสิโนเนี่ย ควรจะบล็อกมันที่สุดเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันส่งหนักมาก แล้วมันก็ส่งมาตั้งแต่ยุคแรกที่มีการทะลวง iMessage ได้ กสทช.ย้ำแบบนี้ฮะ ค่ายมือถือทุกค่ายเร่งตรวจสอบจัดการไม่ให้มีข้อความ SMS นี้ส่งไปยังประชาชนนะ ฉะนั้นเดี๋ยวประชาชนจะสูญเสียทรัพย์
อืม
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยิ่งไม่ค่อยดีใช่ไหม ไปเจอพวกเสนอเงินต่างๆ บางทีคนเขาหน้ามืดตามัวไง
อืม
คนกำลังเขาเรียกว่าสิ้นหวังอะ แล้วอยู่ๆมีเมสเสจบอกว่าคุณถูกรางวัลมีเงินเข้า หนึ่งแสน บาท กดไหมล่ะ อ่ะนุ่นลองนึกถึงสภาพตัวเอง
ใช่
พี่ไม่ได้อยากให้นุ่นลำบากนะ
จิตใจตอนนั้นน่ะ
แต่ว่าลองนึกถึงว่าสภาพถ้าเรากำลังแบบขาดเงินอยู่พอดี แล้วอยู่ๆเนี่ยมีข้อความนี้เข้าเนี่ย มันเหมือนแสงนะ เหมือนวูบขึ้นมา
ใช่แสงสว่างฟึบมา
กดเลย กดเลย นี่พอกดปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่าร้อยละร้อยอะ หลอกทั้งสิ้น ใครจะเอาเงินมาให้ล่ะแสนสองแสน
อืม
มันเป็นไปได้ยังไง สินเชื่อออนไลน์ที่เรียกว่านอกระบบนะครับ
ใช่ ๆ
ก็มาใช้แนวทางแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดทุกฝ่ายร่วมกันแก้ปัญหาเท่านั้น จะแก้ปัญหาดังกล่าวให้สำเร็จได้ งั้นกสทช.ครับ ไปเรียก Apple มาด้วย เพราะ iMessage เนี่ยเป็นตัวทะลวงอย่างดีเลยบน
อือฮึ
iPhone เนี่ย แล้วก็ Apple เองก็เคยแถลงอย่างไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยแคร์ตลาดไทยสักเท่าไหร่ ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วขาย iPhone ในประเทศนี้ได้เยอะมากนะครับ ผมคิดว่า
ค่ะ
Apple ต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้มากกว่านี้ เพราะว่าถ้อยแถลงที่เราอ่านผ่านแถลงการณ์หรือแม้กระทั่งแถลงข่าวเนี่ย
อืม ๆ
ไม่ได้แสดงความ ไม่ได้แสดง โซลูชัน ในการแก้ปัญหาสักเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ย กสทช.ต้องเรียก Apple มาด้วย เพราะอันนี้เขาจะไม่ได้ผ่าน SMS นะ ต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้วิธีทะลวงเนี่ยมันทะลวงได้หลายแบบ
ค่ะ
และพอ
อืม
iMessage มันมีช่องให้ทะลวงได้เนี่ย ไอ้พวกนี้ยิ่งชอบไม่เสียตังค์ SMS เนี่ยยังมีการตั้ง
อืม
โปรโตคอล ที่มีเขาเรียกว่า interconnection charge ใช่ไหม มีเรื่องการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆซึ่งไอ้คนโกงก็คงจะหาวิธีลัดเลาะจนได้นะ
ค่ะ อืม
แต่ว่า iMessage นี่ไม่เสียแน่ๆ ฉะนั้นเนี่ยเนี่ย
อืม
มาเก๊าซันซิตี้อะไรเนี่ย มันต้องจัดการมาแล้วล่ะ เรารวมลงขันกันไหม
อืม
ใครสักคนบินไปมาเก๊าเลย ไปถามสิ มันอยู่ตรงไหน หยุดส่งสักที
<chuckles> จริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย นี่ล่าสุดประมาณ
เชื่อไหมไปมาเก๊าก็ไม่เจอ ไม่เจอหรอกมันไม่ใช่คาสิโนจริงๆ
<chuckles>
มันเป็นการใช้ชื่อธีมของเมืองนี้เพื่อให้ดูแล้วแหม
เออ ๆ
น่า น่าทึ่ง